กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
ไปดี
ป้าเธอหนบงามเถอะเนาะ
เอาสิมึงมาเก็บมาเฮงมาได้
สงสัยดีใจได้ห้องใหม่ให้ลูกสาวแต่เก่านางสิบ่ค่อยหนบพี่น้องมื้อนี้นางหนบปั๊บหมอยังบ่เฮาสงสัยหอยอยู่นะ
จำว่านนี่ ฮะหมอแกงแต่คืนนี่
บอกแกล้งยังอะนะ
แกงป่า
โอเค
เอาไปกินได้ซองขาวคนคืน
อืมเพิ่นสิลวกพางหมักอื้อตำหมักถั่วสู่แก่นคันบ่ไปก่อนพี่น้องเอ้ย
กัน เจอ
ไปเฮ้ยสำรวจค่ายโอ่ง
เออ
อืมผักบัวนาง ไปหาคนสวยแห่งปัตตภีเลิศหรู
บายดีค่ะ
คืองามแท้เนาะ
หาเงินกัน
เอามา
โอ้ยบ่มีเงิน
ปอลีนะพี่น้องเจซ้ายแล้วยังคือเด็กน้อยได้แล้วคันมาเปียผมนี่แห่งเต็กโอ้ยคันแบบนี้คอหักซะเถิด
บ่มีเงินจ้ะพี่น้อง
<laughs>
น้องสีเปียผมให้พี่น้องผมสามม้อยมานี่
งามงาม <laughs>
โอ๊ยไป
ไปใส่
ไปหาอีสี
บ่อ้าเหล่าเขายายแปรป้าอยากลงไปเบิ่งสวนหมากกะโพดเด้เนาะ
อืม
อืมแดดหมอ
เอาไว้บัดเราปิดซะก่อน
ที่นั่งก็ ที่นั่งก็สิออกแบบ
บ่สีมาโคตรหวานบ่
กว้างขวางกว้างควง
เออ
เออเนี่ยก็ไม่ตะมาจำกระตุกแต่เดียว
ป้าโธ่
เป็นและใหญ่และ เราบ่คายบ่
จักไปเลือกมึงโลดว่าน
เฮาจะได้มือเห็ดหวาน
โจ้มักอื้อเนาะ
มันอันตัวแก่ก็มีตัวเห็นน่ะ
เออกูดนะ
บ่ห้องหญ้ามัน
โอ้ถามให้เฮาหน่อยเด้อยินบ่
เออ
เฮาเสียมาเห็ดโจ้บ่อื้อให้อีแม่กิน
อืมเฮาก็เฮามีแหละหน่วยหนึ่งเฮาอยู่ในเรือนเฮาก็สิโจ้กินก่อน
อีแม่ละมากคันหวานในอื่นน่ะเราบ่มาก
บริเวณเรือนนางพี่น้อง
คันเราขายกะเอามาป้าไว้ในเฮือนเจ้ามาจะสิจ่ายให้เจ้าเด้อ
อันนี้นี่โตโตมันเหลือนี่
ให้เจ้าเอาไปให้เรา
สิให้เพิ่นตีอัดตัวนี้ตัวมันเหลือนี่ ว่าเขาไปเบิ่งบ่อนนอนซาวซีหลังจากที่เพิ่นแปลงแล้วอะให้ขออนุญาตได้เด้อ
ได้ได้ได้
โอ้เมียนเป็นระเบียบเพียบห้อยเด้อบ่อนนอนนาง
โอ้พาราโดจอดจึก
เป็นการส่วนโตวอีกได้บาทนี่ดีใจอยู่บ่เฮ้ย
ดีใจโอ้ยไม่เยี่ยมมาได้
พะแย้มบ่ได้บัดนี้ถ้าแม่นข่าวก็อัดหลอกประตูตึบ
เออ
เรื่องพะยาเฮ็ดหยังก็บ่สนนี่บัดนี้ มันเป็นการส่วนตัวเด้เนาะก็ได้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง งบซาวซุยกับเจ๊สายแดกมีให้ซาวโพสี <laughs>
มันพังมึงหานะกูสิบอกว่าคน
เอียงเอียงเถา
หัวหน้า กูด่ามึง งบหัวหน้านะฮะ
เมื่อหนาวมากิ๊บ
เอ้ย
ปีแล้วนางดูไปตายด้วย
อ่าตำยังยาย
ตามแจ่วแห้ง
อืมยายตำเจอไม่แข้งพี่น้อง พี่น้องจ้าอย่าลืมเข้าไปกดติดตามอันช่องอันสาวซุยเบาใจเนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง ก็เว้าคู่คลิปนั่นแหละเนาะของอยากให้พี่น้องเข้าไปกด คันกดก็ขอบคุณหลายๆเนาะ บ่กดก็ขอบคุณหลายๆ พ่อเฒ่าเพิ่นย้ายงัวเพิ่นเป็นปิ่นๆอยู่
เออ
หนึ่งยังไม่เฒ่ายังอันยอดอันนั้นน่ะ
อืม
ตำหมักถั่ว อันนี้สิเป็นแจ่วแมงแคงเด้อจ้ะพี่น้อง แมงแคงขาโค้งเนาะแต่ว่าเนี่ย
ไปไหลงัวบ้านแล้วก็มา
เจ้าอยู่ในไส
ไม่หางมา
มันเป็นปุ่มอยู่บ่
อืม
อืม เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ได้เนาะ แมงแคงขาโค้งพี่น้องเอ้ย หนึ่งยอดบักอื้อ ตามต่อน่ะสากบ่มีการล้างว่าซั่น
บ่แล้วของตามมองใดนี่
โปกต่อโลดบ่
อืม
รอเบิ่งรอส้มตอนเพิ่นกินพี่น้องเอ้ยบาดนี้ว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดเนาะ ก็ถ้าเบิ่งถ้าส้มนำกัน อาโธ่ ตอนนี้กำลังเริ่มฮอดเวลาสิกินแล้วเอามาแต่ไสก่อนเฮ็ดนางผ้านางผึ้งนะ วาดบ่
มากระโตกแม่ สวัสดีจ้ะ
กระโตกกระโตก
ป้าเขาเรือโคตรเจ้า
เออ
เป็นหลาย
<coughs> ป้าโธ่เฒ่าเจ้ ลวกพางหมักอื้อ
อีซีจะกลางหรือบ่ได้ ไว้ใส่เกลือนี่ แกงออกสิแกงมันแข็งนะ
ผลไพ่ก่อน ฮ้อน แน่ตัวส่วนเองไปเก็บผ้ามืออื้อเฮาบ่ได้ไปซำเนาะเฮ้ย แตง
หมุนป่าพักกระโพด
อันนี้ดีไหมเฒ่า
เก็บแต่ห้องอีปู
ป้าช่วย
เป็นได้ยายซิมแล้วซิมอีกซิมไปซิมมาสิเบิดโขกยังบ่ฮู้ว่าแซ่บ
สงสัยกูแสบอยู่
แล้วก็รสชาติเข้มนิดนึง
เฮามีความลับกันเฮาน่ะ
เนาะเฮ้ย
อืม สองคนเฮามีความลับเฮ้ย
โอ้ยเจ็บหัวเลย
หัวจะสิตาย
เอาไปสิ
ป้าโธ่
ย่อขึ้น
อาหารการกินของเพิ่นมาเฮ้ยย่อมาเฮ้ย ขอเท้า กินข้าว บ่อยากบ่
มากินข้าวก่อน
ไผลูกหนึ่งข้าวยามมื้อเช้าเฮ้ย ไผลูกหนึ่งข้าวยามมื้อเช้า <laughs> โตได้จ้ะ
ง่ายเลยเรียก
อันอันอันมันนี่บ่เคยลูกจักเทื่อบ่แม่เฒ่า
เดี๋ยวแต่ได้พวกกันยังบ่ลุกเทื่อ
เผาแล้วเผาลูกสาวแล้ว
เฮาแบบเนี้ย
ใหม่แน่นอนสี อิหยังก็พ่อเฒ่า
มาได้กินก่อนได้นี่
เออกินเฮ้ยกินอ่ะอยู่กิน
มาเมื่อเช้า
เลยเลย
เธอบ่กินเธอมีเยอะไหลลงน่ะหน้าเฮ้ยไก่น่ะเฮือนคนหรือเฮือนไก่นั่นนี่สนั่นอยู่
ขึ้นมากินข้าว ผมกระติ้ว
หลังจากออกแต่เพื่อนเช้าซีต่อก็สิไปล่องนี่เนาะกับเจซ้ายพี่น้องเอ้ยจะสิไปฮอดไซกะต้องรอเบิ่งรอส้มพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งรอส้มต่อไป
มาอันอ่ะนะกระทอนเลยเลย นี่นะนี่หนึ่งอันนี้
บ่ต้องห่วงนำดอกรุ่นนี้ไปนะ ลูกชิ้นไม้หนึ่งก็อิ่ม พ่อเฒ่ากำลังขึ้นมาพี่น้อง โอ้ยเนาะที่ลิขสิทธิ์แท้ๆเนาะบาดนี้งอกๆอยู่ แม่ ขึ้นมาพ่อเฒ่า
เอาเลยถามผู้หญิงเลย
เจ้าบ่อยากบ่
ว่า
โอ้
กินข้าวเทศเลยก็เรียกข้าวแรง
โห กินเพชรแล้วก็แล้วแรง
ครับ
ป้าโถมันก็บ่เปลืองข้าวแล้วนี่เนาะ ซ้อมให้ลูกกินบาดนี้ แซ่บบ่เฮ้ย แต่ละมื้อมีแต่แม่นึ่งข้าวว่าซั่น เจอเผาลูกสาวพี่น้องเอ้ย
เผาโลดส่วน เนี่ยกูไปให้เผาเลยแหละ
ไปยังเฮ้ย
ไปแล้ว
ไปไส
ไปหาเลาะ
<laughs> น่ะเจียงโทรศัพท์อีกแล้วฮะ โอ้ย
มากินข้าวยังอ่ะ
อยู่นะ นี่เอาข้าวมาบ้าน
อิ่มแล้วพุ่นน่ะ อ่าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนอย่าลืมกดติดตามช่องสาวซุยเบาใจให้แหน่เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ สู้ๆต่อไปพี่น้องสบายดี